วิธีสะกดจิตมือที่ 3 ให้ยอมถอยและยอมแพ้ คุณต้องเข้าใจว่าสมองมนุษย์มันทำงานงี้ครับ มันมี 3 ส่วน สมองชั้นนอกเนี่ยคือสมองเหตุผล มนุษย์ใช้น้อยมากครับ เพราะมันเป็นสมองเหนื่อยง่าย สมองชั้นกลางเนี่ยเป็นสมองอารมณ์ครับ และสมองชั้นในสุดเป็นสมอง reptilian brain ซึ่งมนุษย์ใช้เยอะที่สุด ทุกคนใช้สมองส่วนนี้ทั้งหมด สมองส่วนนี้มักจะเชื่อในตัวเองเสมอ เวลาคุณไปบอกว่าใครผิดดูดีมันจะเถียงว่าตัวเองถูก ทั้งที่คุณเห็นหลักฐานคาตา แต่มันจะเถียงว่ามันถูก เพราะนี่คือสมองสัญชาตญาณ ถ้าเชื่ออะไรไปแล้วจะเปลี่ยนยาก key คือคุณต้องทำให้เขาเชื่อว่าเราเป็นคนดีต่อชีวิตเขาครับ แล้วเขาจะไม่เปลี่ยนครับความเชื่อครับ เช่น คุณอาจจะให้เขาอธิบายความ happy ครับ ว่าอยู่กับเราแล้วเนี่ยขอสักหนึ่งข้อ อะไรที่ทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดครับพอเขาอธิบายมาหนึ่งข้อ คุณก็ถามว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ยไม่ฉันไม่เคยรู้เลยอะฝ่ายจะว่าเฮ้ยจริง ผมอยู่กับคุณแล้วผมมีความสุขเรื่องนี้มากที่สุด สมองเขาจะยิ่งเชื่อครับ พอยิ่งเชื่อมากขึ้นเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมอยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขจังเลยพออีกฝ่ายรู้สึกว่าเอ้ยอยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าอยู่กับมือที่3และไม่ค่อยมีความสุขครับแล้วเขาจะเริ่มตีตัวออกห่างจากมือที่3คราวนี้มือที่3จะทำไงครับ มือที่3จะเริ่มทักหาแฟนคุณมากขึ้น จะตามจี้แฟนคุณมากขึ้นมันจะตามขู่แฟนคุณมากขึ้น มันจะเริ่มทำนิสัยน่ารำคาญกับแฟนของคุณมากขึ้น มันจะเริ่มท้าเลิกกับแฟนของคุณมากขึ้น มันจะเริ่มบ่นกับแฟนของคุณมากขึ้น คือมือที่3มันจะเริ่มระวังมากขึ้นครับ เวลาที่แฟนเนี่ยรู้สึกดีกับคุณมากขึ้น มันจะเริ่มระแวงมากขึ้นครับว่าเขาจะกลับมาคบกัน และสุดท้ายมันจะเริ่มระเบิดกับแฟนของคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องไปลงมือทำอะไรเลยครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณ อยากรักคุณ อยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหากเพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคมให้ราคาอยู่ที่ 990 บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร 990 เฉพาะ 3 ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ LINE แอดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ